ในวันหนึ่งในกระท่อมกันเงียบสงบ หลวงปู่สวงผู้มีฉายาว่า เทวดาเดินดินกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางศิษยานุศิษย์และสาธุชนผู้ศรัทธากว่า สามสิบ ชีวิต ในจำนวนนี้มีคณะครูที่เดินทางมาจากแดนไกลเพื่อกราบไหว้บุญบารมีของท่าน เมื่อถึงเวลาภัตตาหาร หลวงปู่ไม่ได้กวักมือเรียกปิ่นโตที่บรรจุข้าวอันล้ำค่าจากผู้ใจบุญ แต่กลับชี้ไปที่บาตรเปล่าใบหนึ่ง บาตรสีดำคล้ำที่ดูเก่าแก่ไร้ซึ่งฝาปิดสนิท เพียงใช้จานรองปิดแทน เมื่อลูกศิษย์นำบาตรไปตั้งไว้กลางแจ้งตามคำบัญชา ทุกสายตาต่างจับจ้องด้วยความสงสัย หลวงปู่นั่งหลับตาทำภัตกิจอย่างสงบ ราวกับเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ไม่นานท่านก็ลืมตาขึ้น แล้วเอ่ยเสียงเรียบให้ลูกศิษย์ไปยกบาตรใบนั้นกลับมา ทันทีที่บาตรถูกเปิดออก ปรากฏภาพอันน่าอัศจรรย์เกินกว่าสามัญสำนึก ข้าวสวยหุงร้อนๆเต็มเปี่ยมจนล้นบาตรแต่ละเม็ดขาวอวบสวยงามไม่หักไม่แตก ราวกับเป็นข้าวทิพย์ที่เสกสรรขึ้นมาณบัดนั้น หลวงปู่ฉันข้าวเพียงเล็กน้อยเป็นเครื่องแสดง แล้วท่านก็เริ่มแจกข้าวในบาตรนั้นให้แก่ทุกคนที่มาในวันนั้น ข้าวหนึ่งบาทที่ดูเหมือนจะน้อยเกินไปสำหรับผู้คนกว่า สามสิบ ชีวิต กลับไม่หมดสิ้นเสียที ผู้คนตักแล้วตักเล่าจนอิ่มหนำสำราญ แต่ข้าวในบาตรก็ยังคงเต็มเปี่ยมอยู่เช่นเดิม ราวกับบาตรใบนี้คือภาชนะของพระอินทร์ที่ไม่มีวันพร่อง ปาฏิหาริย์แห่งความอิ่มหนำที่เกินกว่าเหตุผลนี้ เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของหลวงปู่สวง ผู้ใดที่ได้สัมผัสบุญบารมีของท่าน ย่อมบังเกิดความศรัทธาอย่างล้นเหลือในพระเกจิผู้เป็นดั่งเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ หากท่านใดได้เห็นภาพหลวงปู่ โปรดระลึกถึงบุญคุณแห่งความเมตตาของท่าน ขอจงโชคดีไม่เจ็บและไม่จนตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ